สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยๆน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ ปี สองพันสิบสอง เลยนะครับ กับ Chevrolet Cruze นะครับ หนึ่งจุดแปด Auto นะครับ ตัวนี้เปิดในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมงามๆครับ สีขาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คันนี้เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ลองขับดูได้นะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ ไลน์ได้เลยครับ เบอร์นี้เลยครับโทรเจรจานะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ สีสันเงาฉ่ำ ขัดเคลือบไว้เรียบร้อยนะครับ สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์เครื่องยนต์ก็พร้อมสมบูรณ์นะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ราคาก็น่าสนใจมากๆกับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ Chevrolet Cruze นะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยสภาพดีงามราคายอดเยี่ยมได้ปี สองพันสิบสอง โฉมสวย รูปร่างหน้าตา น่าค้นหา น่าคบ น่าใช้ครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนภายในสวยสมบูรณ์ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ต้องบอกว่าครบเครื่องคุ้มค่าในราคานี้น่าสนใจสุดๆครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้ครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ กับ Chevrolet Cruze นะครับ หลายท่านอาจจะกังวลนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ใน Chevrolet ขับหรือ Chevy Cruze ขับก็ได้ครับ จะได้ข้อมูลจากสมาชิกที่ใช้งานอยู่จริงนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงก็ยังมีอู่เก่งๆ มีอะไหล่แน่นอนนะครับ ลองเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยสภาพดีภายในก็เดิมๆมันครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ราคานี้นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีราคาน่าสนใจมากๆนะครับ กับราคานี้กับปีนี้ได้โฉมได้สภาพนี่เลยครับ เอกสารพร้อมโอนครบทุกอย่างนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกจุดครับ เช็คชมดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ หรือบ้านไกลนะครับ ตามที่แจ้งนะครับ ถ้าท่านไม่อยากเดินทางก็รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ เราบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งและขอส่วนลดได้ครับ รถสวยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้พิจารณาในราคาแสนต้น คันนี้จึงน่าสนใจมากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ลองชมลองพิจารณาดูนะครับ รถสวยสภาพนี้ได้ปีได้สภาพนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลอย่างที่บอกนะครับ ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Chevrolet Club หรือ Cruze Club นะครับ มีคนที่ใช้งานอยู่จริงจะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ได้แน่นอน รถสวยสภาพดีงามราคายอดเยี่ยมครับ